นี่ โอ้ <laughs> ดกมาก พริกเรา <laughs> นี่ใครเห็นกันก็ทักโอ้พริกสวนแม่ก้อยดกมาก โอ้โห ทุกคนดูผักแม่ก้อย โอ้โอ้ ดูพริกแม่ก้อยก็ไม่ธรรมดา โอ้ถั่วพูค่ะถั่วพูเราจะไปนู่นละ <laughs> จะไปคุยกับเทวดาแล้วถั่วพูแม่ก้อย โอ้แม่ก้อยได้มาจากบ้านคุณยายเหมือนกัน <laughs> ตรงนี้แม่ก้อยมีอะไรด้วยฮัลโหล ดูซะก่อน <laughs> อากาศแก้วออกตลาดดู โอ้สวยจังเลยอ่ะ โอ้สวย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  โอ้ กินกับส้มตำกินเป็นแหนมเนืองกับปลาเผา โอ้ ดูหลังผักบุ้งแม่ก้อยเบลอเลย โอ้น่ากินน่ากิน โอ้ข้าวโพดแม่ก้อย ข้าวโพดแดง ดู ละอองดอกออกมาแล้ว โอ้ วันนี้แม่ก้อยจะไป กินกับสุกี้ค่ะเพื่อนหรืออาจจะแบ่งบางส่วนผักบุ้งไฟแดงค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆเข้าสวนค่ะนี่นะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆจัดการกับสิ่งนี้ก่อนค่ะทุกคนนี่ต้นกล้วยเห็นไหมใบแหว่งก็เป็นปกติเนาะอยู่ที่สวนแบบคือเพื่อนๆต้องปลูกให้เยอะกว่าแมลงนะทุกคน <laughs> ต้องตัดค่ะดูด้านล่างดูด้านล่าง นี่มา เข้าสวนกันเราความสุขของเราคือการอยู่ในสวนนะคะเพื่อนๆดูลองน้ำ มาตัดกล้วยกันก่อนเรา <laughs> ตัดด่วนอย่าปล่อยไว้ค่ะก็จะเปลืองเนาะและถ้าสารอาหารก็จะมาเลี้ยงใบอย่างนี้หมดเราก็ตัดนะคะเนี่ยเพื่อนๆออกจากลำต้นนะห่างประมาณ1 หรือ 2 นิ้วนะคะตัดเลยค่ะอย่าไปตัดไกลอย่างนี้นะเทคนิคนะตัดจำอย่างนี้เลยค่ะจำแต่ออกมา จากต้นสัก1 หรือ 2 นิ้วนะคะอย่างนี้เลย คุณผู้หญิงตัดก็ระวังนะคะยางนี่โดนเสื้อดำนะ หลายคนไม่รู้ตัดแล้วโดนเสื้อขาวนี่ดำเลยแหละ ดูได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแห้งนะแล้วก็รีบ ติดไปกับลำต้น ก็จะเป็นเทคนิคที่ทำให้กล้วยของเราไม่เป็นโรคไม่เป็นตายพายอะค่ะ รักษาความชุ่มชื้นที่หน้าดินด้วย ต้นหนึ่งนี้ก็จะทิ้งไว้สัก 7-8 ใบค่ะเพื่อนๆจ๋าหรือ 4-5 ใบประมาณนี้นะคะอย่าให้ใบเยอะค่ะ เพื่อนที่แม่ก้อยบอกต้นหนึ่งจะเหลือสัก 7-8 ใบเนาะหรือ5 ใบ <laughs> เอ้าแต่ทำไมต้นนี้เจ้าเหลือ3 ใบนะคะเพราะว่านี่เพื่อนๆดู เราตัดใบก็จะดีนะเนี่ยยอดเห็นไหมเอ่ยยอดแทงแล้วค่ะทุกคนคือตัดสัก วัน2 วัน 3 วันอ่ะเพื่อนๆก็จะเห็นยอดอย่างนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นน้ำว้านะคะเพื่อนๆอันนี้น้ำว้าสูงไม่ใช่น้ำว้าเตี้ยค่ะเพื่อนๆดู <laughs> เนี่ยแม่ก้อยถึงบอกเดินที่นาที่สวนนี่เดินดีๆนะเดี๋ยวเหยียบเงินเหยียบทองแล้วดูมีทั้งผักบุ้งจีน ผักบุ้งนาผักบุ้งแดงนี่ผักบุ้งแดงก้านแดงๆอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่ผักบุ้งแดง ผักบุ้งนาเขียวเห็นไหมมีทั้งแดงแล้วก็มีทั้งเขียว นี่แคนตาลูปบางคนเรียกแคนตาลูป ไข่ทองคำนะคะนี่ใคร รู้ว่ามันเป็นพันธุ์ไหนนะก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกแม่ก้อยด้วยนะว่าเป็นพันธุ์อะไรนะแต่แม่ก้อยไปดูเขาว่าเรียกว่าพันธุ์ไข่ทองคำเนื้อข้างในก็จะเป็นสี ทองทองสวยๆออกกึ่มส้มๆงามๆนะคะหวานอร่อยนะ เคล็ดลับความหวานก็คือตอนเช้าช่วงเช้าเนาะเขาก็จะ ได้รับอุณหภูมิที่ร้อนๆแล้วตอนกลางคืนก็เย็นโอ้โหใหญ่กว่าเดิมมากทุกคน มันหวานนะเคล็ดลับความหวานอะอุณหภูมิมีผลค่ะนี่โอ้อยู่เมืองไทยบ้านเรา ก็ได้กินนะทุกคนนี่ดอกก็เพียบเลย
นี่ลูกเล็กกำลังจะเกิดด้วยนั่นน่ะ
ไหนครับพ่อไหน
นั่นน่ะ
นี่
ด้านนู้น
จริงจริงจริง โอ้ โห
มีแตงโมขึ้นมาตรงนี้ด้วย
นั่นสิคะ
นั่นน่ะ
โอ้ก็ดูอยู่นะโอ้ตรงนี้อีกหลายลูก
อันนี้อยู่ตรงระเบียงบ้านนะ
อยู่ตรงระเบียงบ้านของเรา โอ้ โอ้นี่ติดระเบียงเลยนะเพื่อนๆนะนี่ <laughs> อยากกินอะไรก็ได้กินค่ะทุกคนเป็นเรื่องจริงนะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นแตงโมเมลอนแคนตาลูปเนาะอยู่ติดอะไรเพื่อนๆดูก่อน <laughs> อยู่ติดระเบียงแม่ก้อยอย่างนี้เลยแม่ก้อยจะบอกว่าตรงเนี้ยเลื้อยอยู่ตรงเนี้ย นี่เราก็ได้ เห็นดอกแล้วก็เห็นผลเลยน้องแคนตาลูปเหมือนกันค่ะ โอ้โหแคนตาลูปนี่จะใบอย่างนี้นะทุกคนจะใบแบบนี้นะแคนตาลูปแต่ถ้าเป็นแตงโมแตงโมเราก็มีแตงโมจะเป็นใบอย่างนี้อะไรคะ
นี่ไง
อุ้ยอุ้ย
นี่ไงแตงโม
โอ้ดีใจดีใจอุ้ยนี่ลูกนี้ไม่เห็น โอ้ แตงโม
เห็นไหมอยู่ระเบียงบ้านเลยนะ
อยู่ระเบียงบ้านเราเลย
เนี่ย ก็โยนลงมาก็มันก็ปลูกได้เลยนะ
อันนี้คือโยนลงมาจริงๆกินแตงโมแล้วเราก็โยนลงมาตรงระเบียงเลย
อันนี้เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหม หลายคนบอกว่าบางทีปลูกแตงโมไม่ค่อยเกิดอยู่ที่บ้านเลยอ่ะ
โอ้ลูกใหญ่มาก เลื้อยน้องได้เลื้อยอ่ะ
เนี่ยอยู่ระเบียงบ้าน
อยู่ระเบียงบ้านเราเลยทุกคน บ้านสวนบ้านน้อยๆในสวนเพื่อนๆว้าว <laughs> ดูซะก่อนดูซะก่อนโอ้ฟักทอง จับผลแล้วนะทุกคนโอ้โห แต่มีมดนิดนึงนะเดี๋ยวเราค่อยมาไล่กันนะคะทุกคน โอ้ดูยอดตัดไปทำกับข้าวไปกินกับ น้ำพริกได้ค่ะทุกคนเด็ดๆไปกินกับน้ำพริกเลยลวกจิ้มกับน้ำพริกดู โอ้เลื้อยกันสนุกสนาน เพื่อนๆดูสิมีทั้งฟักทองแคนตาลูปเมลอนผักเยอะมากๆแต่แม่ก้อยสังเกตเห็นมดอยู่นะคะแม่ก้อยก็มา แจกสูตรง่ายๆกับเพื่อนๆพร้อมเลยนี่ก็คือหอมหัวใหญ่ค่ะแม่ก้อยใส่ไว้ในน้ำนะเพื่อนๆนี่จะเป็นสูตรไล่แมลงแบบธรรมชาติกับเครื่องดื่มชูกำลังนะเลยค่ะเพื่อนๆต่อน้ำ10 ลิตรนะคะเพื่อนๆน้ำหมักหอมแดงน้ำหมักหอมหัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ชมสวนแล้วก็ ไล่มดแมลงแบบธรรมชาติพร้อมเลยใส่ลงไปนะคะ3 ช้อนนะคะต่อน้ำ10 ลิตรค่ะ เป็นกำมะถันค่ะกำมะถันก็เป็นปุ๋ยแบบง่ายๆไล่แมลงได้ด้วยนะคะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะทุกคน ใส่ไป1 ฝาค่ะ ให้ต้นไม้สดชื่นเขียวแตกรากฝอยดีค่ะ โอเคคนให้เข้ากันค่ะง่ายๆอย่างนี้เลย มารู้เลยค่ะ ได้แมลงด้วยเป็นปุ๋ยด้วยโอ้คะน้าแม่ก้อยงามงาม ก็ตัดคะน้าไปทำนั่นด้วย ไล่แมลงแบบธรรมชาติเลยค่ะทุกคน นี่ตรงนี้อู้พริกแม่ก้อยดกมากเลยเห็นหลายท่านถามกันเยอะทำไมพริกแม่ก้อยดกจัง ต้องโดนแดดนะคะเคล็ดลับเนี่ยแล้วก็หมั่นมาพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเดือนละครั้งหรือ15 วันครั้งค่ะเราก็ราดรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆหน้าดินอย่าให้แห้งค่ะเพื่อนๆค่ะหน้าดินแห้งนี่มดแมลงเยอะจริงๆค่ะทุกคน นี่ใช้พุ่มแล้วก็ราดรดอย่างนี้ ที่ทั้งต้นนะคะ ก็โชยๆนี่ค่ะเพื่อนๆนี่เลย โอ้ <laughs> ดก ดกมาก พริกเรา นี่ใครเห็นกันก็ทักโอ้พริกสวนแม่ก้อยดกมาก สวยจังสวยจัง โอ้ยเรียกว่ากินกันไม่หวาดไม่ไหวของจริงเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ก้อยจะไป กินกับสุกี้ค่ะเพื่อนหรืออาจจะแบ่งบางส่วนผักบุ้งไฟแดงค่ะ เพื่อนมาดู โอ้ ผักสลัด โอ้กอเบลอเลย ผักกาดแก้วค่ะเพื่อน แม่ก็ตัดเอาประมาณอย่างนี้ หอม <laughs> หอม หอมผักชีลาว กรอบมาก โอเค เอาสองกอพอเพื่อน สักหนึ่ง อ๋อ เพื่อน แม่ก้อยเก็บผักเรียบร้อยแล้วค่ะมีกวางตุ้งนะคะโอ้กรอบมากแล้วก็ผักบุ้งค่ะแล้วก็ผักสลัดค่ะ มากินผักด้วยกัน มาเลยค่ะใครอยากกินนะคะซุกี้กับแม่ก้อยนะคะนี่เราก็ล้างผักมาให้สะอาดเรียบร้อยแล้วภูมิใจเนาะ <laughs> ปลูกเองก็ได้กินกันทุกคนนี่ ผักบุ้งนะคะผักกาดหอมนะคะกวางตุ้งแสนอร่อยกรอบมากกรอบมากอันนี้เห็ดเข็มทองค่ะนี่ของโปรดพี่โกกีนะคะแล้วก็น้ำจิ้ม ซุกี้แล้วก็เป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณพ่อ
หมูสไลด์
เนื้อ หมูสไลด์นะคะหมูสไลด์ต่อเส้นเกาหลีนะคะ เมื่อกี้ชอบกินอะไรบอกเพื่อนที่ชอบกินอะไรคะ ชอบกินหมูโอ้โหดูคนชอบกินหมู นี่โอ้โห โอ้น่ากินมากค่ะทุกคนดูนี่อยากกินอะไรก็ได้กินนะคะผักสดๆปลอดสารพิษจากในสวนของเราเลยทุกคน โอ้โห น่ากินมากเลย อืม อืม ครับครับ อืม
กินน้ำจิ้มมีอยู่ไหมลูก
น้ำจิ้มมี นิดนึง
ระวังร้อนนะลูก
ขอเป่าหน่อยลูก
ร้อน
เอาจานมาเลยค่ะลูก อร่อยอร่อย ขอบคุณครับผม แม่สุกแล้วลูกหนูลูก กินของผักชีลาว <laughs> อยู่ในนี้อ่ะ
แม่เอาชีเรามาด้วย
อืม มันนิดเดียวค่ะ หอมอ่ะ แม่ไปแช่วุ้นเส้นนิดนึง ขอผักสลัดหน่อยอยากกินอยากกินครับ อืม ขอกินนิดนึง กินเหมือนกินแหนม โอ้โหเสียงกรอบ แบบนะ อืม ไม่ขมไม่ขมไม่ชอบไม่ขมอร่อยมากอร่อยมากอืม
กินซอสอะไรลูก
ซอส เขาเทอริยากิ
ซอส
โอเค ยอดอร่อยมาก ผมชิมก่อน แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอจ้า ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ก้อยและครอบครัวด้วยนะคะ ทุกคนบ๊ายบายไปก่อนค่ะทุกคน